h e ลโหลสบายดีสบายดีทุกคนมือนี้ไม่มาอยู่ที่บ้านจาันเนื้ออีกแล้วมือนี้ไม่อ่าจะพาทุกคนมาบึงเที่ยงหนาอ่าก็บ้านมูไม่เองเนาะที่ว่าอยู่บ้านจาันเนื้อแคว้งลุงพอบางนั่นเองเมืองจอมเพชรน,นะทุกคนเขาเข้าไปเบิงทางไหนวะก็จะอยู่เหนียวได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเล้าไก่นนะทุกคนเขาไปเบิงน้วกันเลย

ผักเซต็งไม่เห <es> no e? ือผักเซติงมีกวกเขาดีปานได้

โดยเห็นแล้วยัวหัวหัวจังแดงมันตุ้มๆมันหลอดน่าจะพอแล้วที่เจ็บเอามาไกลๆหลอดน้ำปูมันก็เลยเป็นสีดำเด้อ แก่ไงมันมีมัดกอกเนาะเดี๋ยวเยาดสีน้งอันนี้ก่อนมีให้ไก่กินโอเคบ่ เรียบร้อยยูไฮยูนาคือเกาอาเอาไปใส่ไวาเขาให้เขาลุงไปาซิมไันใจเหมือนจะสักได้ไยเมาบ้านยัามันก็ยากไมมีเหมืนแล้วแบบลองซิมเลยเผ็ดอยู่นพอกินเผ็ดพอมกินเผ็ดอ่ะเอาเตย้หน่วยอ๋อพวกเผ็ดซ้อ่ะ อ,อ,<ๆ>อยากจะกินข้าวป้าความหอมอ่อนความอ่อ,อนเลยข้าวนี่นย <laughs> อ่อนแล้วหอมนี่มาเนนนนแตนน่าแสบดีแตนแสบอืมแตนหงายหงายเขาลาบข้าวตรงใบหรืแไงอ่ะอาทิตย์หน้าจะมาเห็ดนำถั่วแสบแสบ อืม,อมไมเราไปซื้อชิ้นวยมาเห็ดลาบอภิษนามามอิษนาเอออิหนาไปคนใส่เนาะโอ้โเห็นหเขาแล้วเขาล้านแล<ะ>้มานนไ,มมไม่บังเอิญหรอแน่เปใหม่เถื่อนหรอไปใหม่ปกนิงรอรูเป็ใครม่ไม่อันนี้มันเห็นอยง เพ่นยเลืมซื้อพัอนกลินมามันกินข้าวในห้อเแบบบรหาตังเต๋อบ่ได้ซื้อยังมาบีเดอมาทำเถอซื้อกระปุงหูใส่แล้วเนาะไรู้เคยเคยไปถ่ายคลิปน้ำเทาน้อยอยู่อ่นสุนอันนั้นที่เนี้ยด้วยเดยอนี่มันเป็นผู้หลอกเะแล้วอ้อยอืม แต่เาก็เสี เศร้านี่ไปใส่อีกแล้วเศร้าวนี่นะมาทายฮุบนำเดี๋ยวดูไปเขาทายฮุบ